มีไหมอ่ะ อือฮึ น่าจะใช่มันมีบันไดอยู่ ก็ดูเออจองไว้แล้วสองที่นะคะ ร่มรื่นดีนะ ร่มรื่นดี
กินเป็นพิซซ่าแบบ
ต้องเลย
โอเคค่ะ
บางคนก็เรียกไก่สูตรแลน
ไก่สูตรแลนค่ะ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเขาเลาะกระดูกออกหมดแล้ว
ใช่ อ๋อเป็นเนื้อ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ต้องช้อนข้าวนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลัวเผ็ด ไก่บ้านเหรอ
น่าจะใช่มั้ง สรุปโอเค
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้
ชิมก่อนนะคะ
แกงส้มทะเล
ใช่ ชิมน้ำแกงมันก่อนมันยังเผ็ดอะเครื่องแกง
อืม
อืมอันนี้โอเคค่ะ อันนี้โอเค
เมนูที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสตอผัดกุ้งกะปินะครับ ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เค็มๆมันๆ ไม่ไม่หวานมาก ถือว่าใช้ได้ครับ จะต่างจากสตอผัดกุ้งกะปิที่อื่น อร่อยดีครับ
อันนี้มันจะกลมกล่อมมันจะได้รสเปรี้ยว
เลยวันนี้
กินหมดแล้วค่ะ
อืม
ไม่มีเหลืออะไรเลย
อืมสรุป วันนี้ อะไรชอบที่สุด
ที่ชอบที่สุดวันนี้ ก็จะเป็น อันนี้
ฮะผักเลี้ยง
เพราะว่ากินผักเหลียง แล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันไม่ออกหวาน
อืม
แล้วมันมันนิ่ม
อืม
อ่าค่ะ จากที่กินกินมาก็จะชอบอันนี้
อืม อืม
ต่อไปก็ถ้าถ้าถามทั้งหมดก็คืออร่อยทั้งหมด
อืม
แต่ว่า อันนี้ค่อนข้างเผ็ดหน่อยนึงแต่รสชาติโอเคเพราะว่ามันเผ็ดแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นแกงแกงไก่
อืม อืม อืม
แกงอะไรอะผัดเผ็ดไก่สูตรแรง
อืม
ค่ะ
อืม
แกงส้มก็โอเค
อืม
แล้วก็อันนี้อร่อยค่ะสตอ
สตอกุ้งกะปิ
ไม่เห็นเลยสตอ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
เกลี้ยง เกลี้ยงทุกอย่าง
ใช่ค่ะสตอมันแบบเหมือนเหมือนแบบสตออ่อนมันจะกรอบๆค่ะ
อืม อืม
แต่กุ้งก็ตัวโตดี
อืม
ก็ อร่อยก็กลมกล่อมค่ะ
สรุป อร่อยทุกอย่าง
ก็กลมกล่อมอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
แสงออกปาก อืม โอเค ก็ถือ
อร่อยทุกอย่าง
ก็ หมดทุกอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ อิ่มนะครับ
อย่าไปถามหาน้ำหนัก
แล้วก็ คิดเรื่องนั้นเลยนะครับ คิดแล้วเครียดเปล่าๆนะ ก็โดยส่วนตัวที่ชอบที่สุดวันนี้นะ ก็รู้สึกว่าที่ว้าวเลยคือไก่สูตรแรง
Wow.
คือด้วยความที่ว่าก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยได้กินตัวคั่วกลิ้งไก่บ้านแบบนี้เท่าไหร่นะฮะแต่พอกินวันนี้แล้วก็คือรู้สึกว่ามันเผ็ดอ่ะเผ็ดมาก แต่เผ็ดแต่อร่อยอ่ะเผ็ดแบบหยุดไม่ได้อ่ะคือต้องกินจนหมด ก็คือถ้าใครมาร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบ เอ่อ กินเผ็ดได้นะลองสั่งดูผมว่าอร่อยมันทั้งถึงเครื่องแกงอะไรด้วยนะครับอีกอันนึงที่ชอบก็คือสตอกุ้งผัดกะปิที่นี่เนี่ยสูตรรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะครับ ก็มีทั้งความเค็มความเปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะครับรู้สึกว่ากลมกล่อมครบรสนะครับ ก็ถือว่าที่นี่อาหารดีมากอร่อยทุกอย่างครับ
อันบอกด้วยว่าจานใหญ่ด้วย
อืมจานใหญ่ด้วยอืมกุ้งให้เยอะด้วย สรุปมาเถอะครับ อร่อยทุกอย่าง